ไข่คน มาการีน
หนูคิดว่ามาการอง
มาการีน มาการองเป็นขนม
ถ้ามันหนูพูดแบบเนี้ยหนูนึกถึงมาการองเลย
ไข่คน มะเขือเทศ
ขนมไข่อะไร อ๋อ ไข่กระทะ
อือหือ ที่ผาชะนะได
เย็นหรือร้อน เป่าก่อนสิ
มาอีกแล้วน้องตัววิ่ง ไข่กระทะมะเขือเทศของดิฉันตอนเช้า ที่ผาชะนะได โอ้ย ตัวอะไรวิ่งมา ทุงทุงเหรอ เอา เมนูปังปิ้งนะคะ ผาชะนะได สวยงาม เรียบร้อยด้วยกระทะเกาหลีปิ้งย่างที่ใช้มาดีงามมาก